สวัสดีครับ ผมต้นกล้า start to add วันนี้เรามาอัปเดตพอร์ต DCA คริปโตกันต่อในสัปดาห์ที่ 8 แล้วครับ กับแผนง่ายๆ ที่ผมทำต่อเนื่องมาเกือบ 2 เดือน การ DCA วันละ 20 บาท ต่อเหรียญรวม 6 เหรียญ ใช้เงินลงทุนวันละ 120 บาท เท่านั้นเอง รวมถึงตอนนี้เรามีทุนสะสมอยู่ที่ 6,720 บาท มูลค่าพอร์ตล่าสุดอยู่ที่ 6,871.77 บาท แปลว่าเรามีกำไรแล้วประมาณ 151.77 บาท หรือคิดเป็นบวก 2.26%ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีเลยครับ ถ้าเทียบกับการลงทุนที่ค่อยๆ สะสมแบบนี้ ไม่มีการเก็งกำไร ไม่มีการเทรดบ่อย แค่ซื้อต่อเนื่องทุกวัน มาดูแต่ละเหรียญกันหน่อยครับ BNB วันนี้มูลค่ารวมประมาณ 1,513 บาท จากทุน 1,120 บาท กำไรเยอะสุดในพอร์ตตอนนี้เลยครับ บวก 393 บาท ถือว่าเป็นเหรียญที่ทรงตัวดีและค่อยๆ ขึ้นแบบมั่นคง BTC หรือ Bitcoin ก็ยังรักษาระดับได้ดีครับ มูลค่าประมาณ 1,137 บาท กำไรเล็กน้อย บวก 17 บาท ถึงจะไม่เยอะก็ยังถือว่าบวก ส่วน KUB ETH SOL และ XRP ตอนนี้ยังติดลบนิดหน่อยครับ เช่น XRP ขาดทุนประมาณลบ 97 บาท SOL ประมาณลบ 81 บาท ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในระยะสั้น เพราะเรายังอยู่ในช่วง DCA ระยะยาว สิ่งที่ผมอยากชวนคิดคือ แม้ตอนนี้บางเหรียญจะยังติดลบ แต่สิ่งสำคัญคือเรากำลังสะสมต้นทุนเฉลี่ย เมื่อราคาคริปโตผันผวนขึ้นลง เราก็จะได้ต้นทุนที่เหมาะสมที่สุดในระยะยาว หลายคนมักถามว่า DCA วันละนิด ๆ แบบนี้จะคุ้มไหม คำตอบคือ คุ้มครับ ถ้าเราทำต่อเนื่อง เพราะมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินมากหรือน้อย แต่เป็นเรื่องของวินัยและเวลา วันนี้เราอาจเริ่มด้วยทุนไม่กี่บาท แต่ในอนาคตเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการไม่หยุดออม สัปดาห์ที่ 8 นี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ครับ ออมวันละนิด สะสมวันละหน่อย พอร์ตก็เติบโตได้ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร ขอแค่เรามีเป้าหมาย แล้วค่อยๆ เติมไปทุกวัน สุดท้ายผลลัพธ์จะตอบแทนเรากลับมาเอง แล้วเจอกันใหม่ใน EP 9 ครับ ขอบคุณที่ติดตาม ต้นกล้า start to add อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ